สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPK กี้นะคะ ก็หลังจากที่ เราไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาลงเกม The Sims Freeplay นะคะ ก็คือเราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะคะว่าซิมเรานะคะมีอะไรเข้ามานะคะ ก็คือว่าซิมเราอ่ะทุกคนมี quest ทรงผมมาใหม่อะทุกคนเรามาอัปเดตทรงผมกันดีกว่า นี่เลย นี่ทุกคนอันนี้จะเป็น quest ทรงผมใหม่นะคะ เป็นอีเวนต์พิเศษเนาะก็เราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะคะ ทรงผมนี้ก็เพิ่งได้มานะคะ เราเปิดเข้าดูเล่นวันนี้ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาให้เลยอะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไป go to hobby กันเลยนะ นี่นะคะ อันนี้ก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะว่า ถ้าเราอยากได้ทรงผมใหม่ให้มันครบ ทั้งหมดเนี่ย ที่เขาให้มาน่ะ เราก็ทำยังไงนะ เราก็มากดตรงนี้เลยนี่ เพื่อความรวดเร็วของเรานะคะทุกคน อันนี้ก็จะมาอัปเดตทรงผมใหม่กันนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ฟิชโรให้หมดทั้งทุกทรงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูทรงแต่ละทรงนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปทำการทำ quest ได้ทรงผมใหม่มาแล้วนะคะ อัปเกรดกันหน่อยเนาะก็นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นทรงผมที่เราได้มานะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากเลยนี่ อันนี้จะเป็นแนวลอนๆหยิกๆปะเนี่ย สวยมาก นี่จะมีหลายสีนะคะ เนี่ยมีสีม่วงก็มีนี่ไง นี่ก็สีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีทรงนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่อุ้ยทรงนี้ดูแบบ เฮ้ยสวยอยู่นะ ทรงนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ทรงผมสั้นนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นทรงผมเหมือนแบบ บ๊อบปะ <laughs> แนวบ๊อบ สวยนะ นี่สีนี้สวยจัง สวยนะทุกคน แล้วก็มีทรงนี้ค่ะ นี่ทรงนี้แบบ โอ้โห แนวฟูๆแบบย้อม เป็นเทรนนะคะทุกคน ก็มีเท่านี้นะคะทุกคนที่เราได้มานะคะ มีแค่3ทรง 4ทรง 5ทรงนะคะทุกคนก็ ทรงผมนี้ก็มี5ทรงผมให้เลือกนะคะ แต่ว่ามีหลายสีหลายแบบนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอัปเกรดทรงผมกันหน่อยนะ ก็โอเค ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย